เนวันนี้เรามากับไดโนเสาร์ตัวใหม่ของเรานะครับ เจ้าไทรเซราทอปส์นะครับ เป็นจะสีส้มหรือสีเหลือง เอ้ย หรือสีเขียว เรายังไม่รู้นะครับ มาเลยมาเปิดเลยดีกว่าครับ แทนแทนแทน ว้าว ได้สีเขียวนะครับ นี่ใส่ถ่านแล้วก็เปิดสวิตช์ตรงนี้ โอ้ มันน่ารักมากเลยครับ เจ้าไทรเซราทอปส์นะครับ หน้าตามันแอ๊บแบ๊วมากเลย นี่เรามีเจ้าไทรเซราทอปส์อีกตัวหนึ่งที่เหมือนของจริงด้วยก็คือเจ้าตัวนี้ มาแล้ว นี่ก็ elephant elephant ตัวนี้ก็ rabbit rabbit กระต่ายปิกาจู นี่อันนี้เป็นสัตว์กินพืชหมดเลยเห็นไหม ตัวนี้ก็สัตว์กินพืช เจ้าแบคคิโอซอรัส ตัวนี้ก็กินพืช ซีบรา ไป ไปไป มากันเป็นแก๊งเลยนะครับดูสิ แล้วเจ้านี่ก็กินเนื้อ นี่ทานหมด นี่โอเค วิ่งกันเป็นแก๊งเลยนะครับ โอเคครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากเพื่อนกดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย